นะ ก็เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าตี 2กว่าๆกูหิวขึ้นมา เดินออกจากบ้านด้วยชุดนอนลายหมี จุดหมายปลายทางคือ7-Eleven นะสิเปิดประตูเข้าไปติ้งต้องแอร์เย็นฉ่ำสมองกูเลยป๋องว่าจะกินไรดีวะ เดินวนไปวนมา ทันใดนั้นสวรรค์ก็ส่งนางฟ้าลงมา ผมยาวสลวยในชุดอยู่บ้าน หน้าตาน่ารักเห็นแล้วใจสั่นสะท้าน น้องเดินไปหยิบโยเกิร์ตที่ฉันวาง หุ่นดีชะมัดอยากจะเข้าไปทักจังเว้ย กูเดินตามน้องไปแบบเนียนๆเลยทำเป็นเลือกของแต่ใจแม่งโคตรจะเชย อังไงดีวะจะเข้าไปทักยังไงจังหวะนั้นน้องทำเหียนตกพอดีก้มลงไปเก็บแล้วไงหน้าศพตายเย่กูแทบจะบ้าน้องน่ารักชิบกูเลยรวบรวมความกล้าแล้วเดินเข้าไปทักน้องครับน้องครับทำเหียนตกโรครับน้องพยักหน้าและยิ้มให้กูหนึ่งทีโลกทั้งใบแม่งสดใสขึ้นมาทันที
กูเลยชวนคุยต่อแบบไม่ให้เสียเวลา
มาซื้อของเด็กๆบ้านอยู่แถวนี้เหรอจ๊ะ
น้องบอกใช่ครับพี่หนูเพิ่งย้ายมาใหม่
กูเลยบอกโอ้พี่ก็อยู่ซอยถัดไป
คุยไปคุยมาจนไปจ่ายตังค์ที่หน้าเตอร์แค่มีแม่งตรงกันเหมือนเจอคนที่ใช่เธอก่อนจะแยกย้ายกูก็เลยจัดไปหนึ่งดอก
น้องครับพี่ขอไลน์ไว้น้อยได้ปะ
น้องมองหน้ากูทำท่าเหมือนกำลังคิดกูแม่งโคตรหลุนจนเดียวเหนียวแทบจะติดนั้นน้องก็หยิบโทรศัพท์พี่ไม่ดีให้มานี่ครับพี่แอบมาคุยกันได้นันทาโอ้โหกูอยากจะตะโกนให้ลั่นซอยเดินกลับบ้านแบบลอยลอยไม่ต้องกินแล้วไอ้มีถึงห้องปุ๊บรีเปิด Wi-Fi ทันใดเข้าแอปไลน์พี่ไม่ดีน้องเข้าไปอย่างไวกดเพิ่มเพื่อนหัวใจเต้นแรงตึกตักรอรูปโปรไฟล์ขึ้นกูจะได้รู้จักคนน่ารักคนน่ารักคนน่ารัก คนน่ารัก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  แล้วรูปก็ขึ้นมา รูปซาลาเปากับติมซำพร้อมข้อความอัตโนมัติเด้งมาว่า
จีบสดใหม่สวัสดีค่ะลูกพี่รับซาลาเปาซอยอะไรดีคะ
ไอสัตว์ ไลน์ร้านขายซาลาเปา ไอสัตว์ ไลน์ร้านขายซาลาเปา
จบข่าว จบข่าว จบ จบข่าว จบข่าว